นางจะประสานมือตาจ้อยแต่ตาจ้อยไม่จบไม่จับด้วยเออเห็นอยู่ไอช็อตนั้นน่ะแหละมันช็อตนั้นน่ะมันทำให้คนน่ะคิด ช็อตนั้นน่ะช็อตที่นางจะประสานมือที่นางจะจับมือ คือ ไม่คิดมันก็คิดนะ ไม่คิดมันก็คิดใครที่เห็นช็อตนั้นน่ะมันก็คิดแต่ถามว่าพอคิดแล้วอะไรยังไงพ่อก็ซื่อๆพ่อก็ซื่อๆก็จังได๋เฮาก็สนับสนุนลูกเฮาคือเก่านั่นแหละแต่พ่อก็บ่ได้ไปด่าผู้หญิงเด้บ่ได้ไปด่าเด้ ก็ตามนั้นผู้ใดสิด่าก็ด่าไปแต่ ก็อย่าไปด่าเขาแรงหลายก็พอจิกๆพองามๆโดนหยุมไปขนาดนั้นคงเสียจริต หลาบไปอีกนาน เมื่อวานจบงานผยบโพสต์คลิปส่งบอสผู้หญิงโพสต์คลิปส่งบอสขึ้นรถใส่เพลงประมาณไม่มีวาสนา ถึงเพราะเขาอยู่สูงเกินแต่ลบไปแล้ว พอเห็นคลิปนั้นนะพอรู้สึกแบบ คนเราอ่ะ การลงคลิปการใส่เพลงเนี่ย ถ้าคนไม่คิดมากจะเฉยๆนะ แต่ถ้าคนมีเซนส์น่ะคนมีเซนส์จะดูออกเลย ดูออกเลยนะคะ แต่ว่า พอบริดานางเลย อันนี้เราวิเคราะห์ค่ะ <laughs> ช็อตนั้นนางโดนหนักเลยหนักสิ เช่าผอ.อิตาลีร้อนมาก30องศาผอ.มากินส้มตำ <laughs> อันเขาจะคว้ายังกินหมอดใส่เนี่ยข้าแต่เบา บอสนอบอกว่า ชื่อนอนอเคยอยู่อีสาน แต่น้องชอบรับงานนอก บอสนอเลยให้น้องออก จากวงไปรับงานนอกได้เต็มตัว บอสนอบอกไม่มีอะไร ฝั่งเราไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ฝั่งเราไม่มีอะไรแน่นอน นะคะ โอ้ยผอ.ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าเด็กหน่อยเด็กหน่อยเนาะมันก็แอลผู้บ่าวมันก็แอลหยังก็เป็นเรื่องปกตินั่นล่ะ เรื่องปกติของวัยรุ่น โอ๊ย เฮาก็เคยผ่านวัยหลอกวัยรุ่นมาเป็นหยังเฮาสิบ่ฮู้เนาะ ถ้ามาจริตแบบนี้มันอะไรยังไงทำไมเราจะไม่รู้ อย่าผออย่าคิดรู้นะคิดอะไรอยู่ <laughs> ดูในไลฟ์ตอนตาจ้อยป้อนกุ้งอ้าปากกินกุ้งแล้วก็จบแต่นางพยายามจะจับมือตาจ้อยไว้มันเลยเกิดดราม่า ก็ใช่ <laughs> ลึกๆแอบหวังแหละแต่ผู้ชายไม่เล่นด้วยอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ก็คือจริงผอ.ก็คิดเหมือนกันว่า ก็คือสิอยากจีบอยาก แตะอยากหยังนั่นล่ะแต่ว่าเขาก็บ่อันเขาก็ปฏิเสธไง ก็เท่านั้นล่ะ คนเรามันก็มีสิทธิ์ไปจีบผู้นั้นผู้นี้แหละเนาะมันก็บ่ผิดดอก อืม ก็ไม่ผิดค่ะมันไม่ผิดแต่เผอิญว่า เป็นคนสาธารณะเป็นคนมีแสงมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะถูกตำหนิหรือถูกวิจารณ์มันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะ เออเป็นเรื่องปกติจ้า ตกข่าวครับผอ.บีมถามตาจ้อยไปเลิง กลางดึกมีหยังบ่มีหยังจ้า ได้หยังกินผอ.มื้อนี้ ลาบกับอันเนื้อย่างจ้า ลาบกับเนื้อย่างแม่ คลิปไก่ทอดกะเฮ็ดให้ไปหาไก่มาอันทอด <laughs> ใช่ไหมแม่ คงคิดอะไรกับตาจ้อย ล่ะถึงโพสต์ลงต่อพวกเราเป็นผู้หญิงดูออกหมดแหละดูออกโอ้ย ดูผ่านๆอย่าคิดเยอะค่ะให้แกมีความสุขแหน่ลูกเต้าเขาก็บ่ให้ติดต่อ นางก็พยายามมีความสุขปลดปล่อยของนางนั่นแหละเนาะ เฮาก็เบิ่งไปจั่งซั้นล่ะแม่ ไม่ได้เกิดดับคาเฟสนางจ้องกินตาจ้อย <laughs> อุ๊ยแม่เบาๆแม่เบาๆเบาๆจิกเบาๆแม่จิกเบาๆแม่ก็บ่เคยด่าไผเด้อ แต่ไลฟ์เมื่อคืนเห็นแล้วก็เป็นมึนๆในใจถ้าตาจ้อยจิกกล้องทำตัวธรรมชาติก็บ่เป็นหยังดอก จิกกล้องไงแบบ แนมกล้อง <laughs> เป็นไผไผก็คิดเบิดนั่นล่ะเออเป็นไผไผก็คิดนั่นล่ะเนาะ เข้ามากดไลค์แล้วขอไปเก็บเห็ดโอเคค่ะแม่ เริ่มเลิฟแล้วผอ.ตาจ้อยไลฟ์บอกงานเลี้ยงจบแล้วไม่มีอะไร ตาจ้อยน่ะบ่มีหยังดอกตาจ้อยน่ะบ่มีหยังดอก ใจเย็นๆแม่ๆทั้งหลายลูกชายเราเนื้อหอมก็ใช่เราก็ต้องเข้าใจนะแม่ลูกชายเรามันแบบโปรไฟล์ดีไง เออผู้หญิงแบบหมายปองมันเป็นเรื่องปกติแม่ วันนี้ตาจ้อยก็พอจะมีเวลาไปดูตุ๊กตาไหมเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันแม่ นางก็ไม่สำรวมตัวเองบ้างเนาะ สายตานางกะดูอ่านออก เอาจริงถ้าให้อ่านสายตาน่ะ ผู้หญิงด้วยกันก็อ่านสายตาเขาก็รู้ ผู้ชาย เอา ผู้ชายน่ะไปแนมสายตานาง มองก็รู้ มองแป๊บเดียวก็รู้ เราเคยผ่านมา รู้หมดค่ะ รู้หมดแล้วรู้ด้วยว่าคนของเราไม่ได้อะไรเลย คนของเราไม่ได้อะไรเลย คนของเราวางตัวดี ทำดีทุกอย่างค่ะ แค่นั้นแหละเนาะ บอสนอบอกว่าบอสบอเรียกน้องผู้หญิงมาเข้ากล้องเองนะ ไปฟังบอสนอเด้อพี่น้องขำๆ เออ พอไปเบิ่งไลฟ์สดแล้ว พอไปเบิ่งไลฟ์สดแล้ว นั่งยางมาจ่อย นั่งยางมาจ่อย ตาจ้อยมีงานที่โคราชคืนนี้จ้า น้องยังเด็กไม่มีประสบการณ์ ตาจ้อยไม่เอาหรอก ดอกไม้ริมทาง เออ เอาจริงถ้าตาจ้อยเขาจะเอาใคร คือเอาจริง นางขอเป็นคนบ้านๆ บ่เจน ขอเป็นคนบ้านๆนะ ขอเป็นคนที่ไม่อยู่ในแสง พออยู่ในแสงเวลาเลิกกันนะ โอ้ย ยาก ตาจ้อยมีคอนเสิร์ตที่โคราชคงไม่มีเวลาไปหาสองเต้าเนาะ จริตนางทำให้นึกถึงอีมาลีกะเลยขัดหูขัดตา เป็นตาไปอันอยู่นำกันคัก <laughs> เป็นตาไปอยู่นำกันคัก <laughs> เป็นผู้ใดผู้ใดก็คิดเบิดนั่นล่ะแม่เอ้ย บ่แม่นหมู่กัน เจอกันครั้งแรก ไปเกาะแขนเขาอยู่จั่งซี้ เป็นผู้ใดผู้ใดก็คิด ไปเกาะแขนเขาอยู่จั่งซี้ ไปจับมือเขาอยู่จั่งซี้ ผู้ใดก็คิด ก็คิดเบิดนั่นแหละ มีเพื่อนของนางเข้ามาเม้นต์ในเพจที่เขาลงคลิปว่า เวลานางเมาจะมีนิสัยแบบนี้ โอ้ย ไม่ไหวนะหนู <laughs> คันนี้แสงจีกับบ่ไหวเด้อหนู <laughs> แล้วสิไปล่ามไปเบิดได้ปะเนี่ย ใช่ค่ะตาจ้อยเคยพูดว่าถ้าจะเอาก็คนบ้านๆ ผอ.กินอะไรคะน่าอร่อย ลาบกับเนื้อย่างค่ะ ลาบกับเนื้อย่างเด้อแม่ ผอ.เคมมี่บอกไล่ฟ้องคนอื่น แต่ตัวเองกำลังจะโดนฟ้องยังไม่รู้ตัว เอ้ากูถูกฟ้องตั้งนานแล้วค่ะ มึงไม่รู้เหรอคะ อีดอก ทำไมจะไม่รู้ตัว กูรู้ตัวค่ะ ทำไมกูจะไม่รู้ตัว โอ้ กูรู้ตัวเสมอค่ะ ว่ากูจะโดนฟ้อง เอาอะไรมาบอกว่ากูไม่รู้ตัว กูรู้ตัวค่ะ แค่บอกว่ากิจกรรมเรี่ยไรเงินของพวกมึงอะ กูก็รู้แล้วว่าพวกมึงจะฟ้องกู ทำไมกูจะไม่รู้ ไร้สาระ มีแต่มันสิบ่ฮู้ตัวว่ามันสิถูกโดนฟ้อง มันยังคิดอยู่ว่า ฟ้องเรื่องอะไร ฟ้องเรื่องอะไรซั้น มีแต่มันสิยังโง่อยู่ ภาษาถูกฟ้อง โอ้ย ไม่ได้กลัวเลยจ้า ทุกวันนี้ก็โดนฟ้องอยู่จ้ะ ไม่เห็น บ่ได้สะทกสะท้านอะไรก็ยังกินดีอยู่ดี ด่าพวกมึงได้คือเก่าอยู่ หืม ยังด่าได้คือเก่าจ้า เห็นบ่ มีคนมาจับฉันได้บ่ ก็บ่มีเด้แหละ สวย แสดงออกน่ากลัว ใช่ ใครๆก็คิด ยิ่งตาจ้อยเป็น CEO นางควรเว้นระยะห่าง ตาจ้อยไม่คิดดอกจ้า แต่นางคิดเอาเอง ใช่ มันก็ อันนั้นมันก็ตัวนางเนาะ ตาจ้อยหันไปคุยกับคนอื่น แต่นางพยายามดึงความสนใจมาหาตัวเองตลอด กับเขากะหาแสงหาซีนเขาแล้วเนาะ ผู้หญิง หญิงชาย หญิงชอบชายจนไม่รู้จักเก็บทรง อ่อยเขาจนชาวบ้านรู้หมด <laughs> เขาเล่นเบอร์ใหญ่ ต้องพูดว่าเขาเล่นเบอร์ใหญ่ เขาเล่นใหญ่ สวัสดีครับ มาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ วันนี้มาเร็วจังผอ. เดี๋ยวช่วงเย็นต้องมีกิจกรรมค่ะ แม่ค่ะ น่าจะไม่ธรรมดาบอสดักถึงให้ลงจากวง ก็เห็นว่าเขารับงอกรับงานอย่างนี้ตัว ก็จักหลา สงสัยนอนหน่อยค่าตีดัมมี่อันเจี๊ยบ เขาไปฟ้องผอที่สวีเดนได้ไหม ทำได้ทำได้หมด แต่กฎหมายสวีเดนนะ ไม่ใช่กฎหมายไทย กฎหมายสวีเดนนะคะ แล้วก็ต้องเสียค่าดำเนินการเยอะหน่อย เสียค่าดำเนินการเยอะแน่แล้วก็ คือมันเป็นคดีที่ไม่ได้ร้ายแรงไง เออ แล้วมึงมาฟ้องคนที่อยู่ในประเทศที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ เออ ฉันไม่ได้ไปคุกคาม ฉันไม่ได้ไปข่มขู่หรือทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นฉันก็นั่งแสดงความคิดเห็นปกติของฉัน เออ ความคิดเห็นปกติเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะมาฟ้องถามว่าฟ้องได้ไหมฟ้องได้ แต่ชนะหรือไม่ชนะก็อีกเรื่อง เพราะมันที่เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่นี่นะ มันไม่ใช่กฎหมายไทยนะ กฎหมายไทยเรื่องอย่างนั้นเขายังรับฟ้องแต่ฝรั่งอ่ะเขาไม่ได้ให้ค่าเรื่องแบบนี้นะ เอาจริง เขาไม่ได้ให้ค่าเลย เขาไม่ได้ให้ค่ามึงค่ะ นางเก็บอาการหิวแต่จ้อยไม่อยู่ ตาจ้อยเพิ่นเป็นผู้ชายจ้าโสดรวยสาวๆกับอยากเข้าหา อย่าคิดหลายจ้า เพิ่นต้องมีสังคมกับสู่คนในวงการเดียวกันแม่นกับ เขาก็เป็นคนหล่อคนรวย ผู้สาวเข้าหาน่ะเรื่องปกติ ปกติแฮงตาจ้อยโพสต์ไปเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลแล้วจ้า เอาเลิศ เลิศจ้ะเลิศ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 ทำไมนางถึงได้ไปเที่ยวกับตาจ้อยด้วยครับพอกับเขาเชิญไป มันเป็นงานอันวันเกิดอันผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละมั้ง
Ja, vi tar.
Stäng av fläkten.
Ja.
ตาจ้อยไปหาน้องแล้ว เลิศแม่ เป็นไงล่ะ ลูกตาจ้อยยิ้มแฉ่งเลย เจอพ่อน่ารักจริงๆ เห็นลงเฟซค่ะอุเลิศ เลิศ พวกที่บอกเขาไม่ไปหาลูกดูไว้นะคะ เขาไปหาลูกเขาอยู่ค่ะ
Ja, man kan låna laddaren.
Alltså?
Jag är 1%.
Jaha.
Bara när jag ska äta det.
Jaha.
Ja.
Jaha. Mm. Du får komma hit och säga hej till alla.
Okej.
Får prata med dem. Sen får du ladda det.
Okej, hej. Okej, hej.
สวัสดีค่ะ
Svartka.
<laughs> Jaha, är det något mer?
Nej.
Ja. För att heja. สวัสดีค่ะแม่นวย
Sabka moi moi. <laughs>
<laughs> มวยมวยมอยเซมัง
Ja, moi.
Hon bor i Finland.
Jaha.
มอยมอย
Moi moi.
อืม ไปเยี่ยมลูกเมื่อ2 นาทีที่ผ่านมา โอเค ไม่บ่มีคนอันเข้าหาน่ะค่อยแปลกแม่นจ้ะมันสิมีอยู่อันซุมหนึ่งบ่มีคนเข้าหา <laughs> อืม
Hallå, är det rent här?
Nej,
Eller?
tror inte det.
Mm.
Eller du får kolla. Jag är osäker. Kolla. Mm.
Ja, den där smutsig grejen.
Ja, då är det smutsigt.
Ja.
อืม อืมอืมรอยยิ้มเหมือนกันมากพ่อกับลูก ภาพที่อบอุ่นแต่ชอบอุ้มลูกแล้วมีหุ่นอยู่ในมือ ยิ้มหวาน อัดรายการเสร็จแล้วตาจ้อยก็ไปเลย เลิศลูกสาวพูดไทยกับแม่อย่างเดียวเลยจ้ะ <laughs> อันเบลลานั่งเบาๆไทย พออีเข็มมันว่าใครคิดแต่ฟ้องคนอื่นแต่ตัวเองกำลังโดนฟ้องรู้ตัวไหมโอ้รู้ตัวค่ะมันว่าพอนี่แหละพอรู้ตัวนะคะบอกมันด้วยค่ะเลดี้เขารู้ตัวตลอดค่ะว่าจะถูกฟ้องค่ะนะไม่โง่เหมือนมันหรอกจ้ะเนาะมันเนี่ยยังบ่ฮู้ตัวว่าสิถูกฟ้องจักคดีตัวมันน่ะนะ
Mm.
ชอบดูย้อนหลังครับขอบคุณค่ะมาแล้วมาแล้วคนน่ารักคนระดับนี้เขารู้ว่าต้องวางตัวยังไง FC ก็อย่าไปคิดมากจ้ะเราต้องให้เกียรติพ่อไก่จ้ะกะเราก็รู้ว่ามายังไงเราก็เห็นแล้วเขาก็เก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจเลยจ้ะ <laughs> แต่เมื่อวานในไลฟ์สดนี่เดือดมาก <laughs> ด่ากันในไลฟ์สดเจ๊ดมาเมื่อวานน่ะแม่อืมอืมอือฮึ